ข่าวดีล่าสุดบัตรคนจนเตรียมเฮรัฐจ่อช่วยเหลือเพิ่มเติมแจกเงินหรือไม่แจกเท่าไหร่ได้ทุกคนหรือเปล่ามาฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดี Channel ค่ะก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือจากทางรัฐนะคะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังและไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะจะเป็นกลุ่มไหนกลุ่มบัตรคนจนกลุ่มผู้ใช้แรงงานกลุ่มเกษตรกรหรือกลุ่มเปราะบางก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้เลยค่ะทางช่องมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังทุกวันแน่นอนนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นข่าวดีล่าสุดนะคะรัฐจ่อขยายความช่วยเหลือให้กับกลุ่มบัตรคนจนนะคะวันนี้วันที่ 6 เมษายนนำข้อมูลข่าวสารมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะแต่จะเป็นการช่วยเหลือแบบไหนแจกเงินหรือไม่แจกเท่าไหร่มาฟังกันในคลิปนี้ก่อนไปฟังขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะและถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ เอาละค่ะเราเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับข้อมูลข่าวสารนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะโดยเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะโดยโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็ได้บอกว่าท่านนายกนะคะได้สั่งลุยนะคะปฏิรูปงานในส่วนนี้นะคะพร้อมกับขยายสิทธิ์ให้กับบัตรคนจนด้วยนะคะโดยนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เปิดเผยนะคะว่าท่านนายกนะคะได้ติดตามความคืบหน้าโครงการจัดหารถโดยสารพลังงานสะอาดนะคะโดยการจ้างเอกชนนะคะเหมาให้บริการตามระยะทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสปก.นั่นเองนะคะทั้งนี้ก็เพื่อลดมลภาวะฝุ่นนะคะนอกจากนี้ก็จะวิ่งให้บริการเชื่อมต่อกับขนส่งรูปแบบอื่นได้ด้วยนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกของการเดินทางและที่สำคัญนะคะการปฏิรูปรถเมล์ในครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลต้องการให้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะยกระดับมาตรฐานการบริการรถขนส่งนะคะและนโยบายสำคัญนะคะของทางรัฐก็คือประชาชนนะคะต้องได้รับบริการที่สะดวกนะคะเส้นทางมีโครงข่ายเชื่อมต่อกันราคาค่าโดยสารถูกนะคะเช่นมีตั๋วเหมาราคาเดียวต่อวันนะคะขึ้นรถได้ไม่จำกัดเที่ยวไม่จำกัดสายนะคะโดยการปฏิรูปเส้นทางรถเมล์ครั้งนี้จะทำให้รถร้อนนะคะที่มีอยู่ในระบบทยอยลดลงซึ่งเป็นรถที่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยเลือกใช้บริการมากกว่ารถปรับอากาศนะคะรัฐบาลต้องการให้ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยสามารถใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะได้ทุกประเภทและก็เตรียมเสนอให้ขยายบัตรคนจน
พร้อม โดยการ
สามารถใช้รถร่วมเอกชนได้นะคะ จะเป็นการดูแลผู้มีรายได้น้อยที่ตรงจุดนะคะ มากกว่าการที่จะแจกเงินนั่นเองนะคะ สรุปแล้วนะคะ ทางรัฐเนี่ยก็เตรียมที่จะขยายสิทธิ์ให้บัตรคนจนนะคะ สามารถใช้บริการรถสาธารณะได้ทุกรูปแบบนะคะ และก็สามารถเข้าถึงบริการที่ดีขึ้นนะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ รับสิทธิ์ในส่วนนี้กันได้เลยนะคะ แต่ว่าจะมาเมื่อไหร่อย่างไรนั้นนะคะ ทางช่องจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้เราก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเพียงเท่านี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นคอมเมนต์ที่มีประโยชน์ต่อผู้ที่ผ่านเข้ามาอ่านนะคะ และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ต้องการติดตามข่าวไปพร้อมๆกับทางช่องนะคะ สามารถกดติดตามกันได้เลยค่ะ และก็ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ